สวัสดีค่ะทุกคนครูวันเองอะนะ วันนี้นะคะครูเปิด playlist ใหม่แล้วค่ะก็คือ playlist เล่าคุยเฟื่องเรื่องงานเขียนซึ่งครูจะเอาประสบการณ์ของครูนะคะที่ได้พบเจอเรื่องแปลกๆ หรือเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับงานเขียนนะคะมาเล่าให้พวกเราฟังกันค่ะซึ่งวันนี้โหยวันแรกเลยครูขอเปิด ด้วยเรื่อง ลี้ลับงานเขียน <laughs> อยากฟังไหมต้องขึ้นตัววิ่งด้วยนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ <laughs> เล่าให้ฟัง ครูนะ คือในอดีตน่ะครูเคยเขียนพอดีทุกคนทราบใช่ไหมครูเคยเป็น content writer อยู่พักหนึ่งแล้วครูอ่ะก็มีเหตุให้เขียนเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในวัดด้วยนะครูคะแล้วครูกลัวอะไรคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดน่ากลัวตรงไหนคะเนี่ยครู <laughs> ครูเล่าให้ฟัง คือครูก็หาข้อมูลเลยมาใช่ไหมแล้วก็เขียนนะ เขียนเกี่ยวกับวัดต่างๆนะคะในอยุธยาแล้วก็สุพรรณนะเป็นบทความหลายๆบทความ คุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พอเขียนไปคอมดับพอเขียนไปไฟดับพอเขียนไปเน็ตหลุดพอเขียนไปมีอยู่ครั้งหนึ่งอันนี้หนักสุดเลยคือเขียนแล้วสักนะคอมดับพึบ โดยที่ไฟไม่ได้ตก เน็ตก็ไม่ได้ตัดน้ำก็ไหลดีทุกอย่างดีหมดทุกอย่างมันดับได้ไงอะเปิดเครื่องมามันก็เอออย่างเงี้ยหลายคนบอกครูครับวิทยาศาสตร์ครูลงโปรแกรมใหม่หรือไหนได้ไหมอะไรได้ไหมเนี่ยนะ ครูเล่าให้ฟัง คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ครูนะก็เลยยกมือไหว้ ยกมือไหว้หน้าคอม อธิษฐานจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราเขียนถึง แล้วก็ขออนุญาตท่านแล้วก็ขอให้ท่านอำนวยอวยชัยให้กับเรา คุณรู้ป่ะระหว่างที่ครูกำลังแบบหลับตาสำรวมจิต ทันใดนั้นสามีก็ทักขึ้นเฮ้ยถึงกับไหว้คอมเลยเหรออะ <laughs> ครูก็ลืมตาเขาแบบใช่ถึงกับไหว้คอม เพราะอะไรคุณรู้ป่ะเพราะครูเคยเจอเหตุการณ์มาแล้วหนึ่งครั้งก่อนหน้านี้ ตอนนั้นครูเป็น ghostwriter พูดกันตรงๆครูเขียนแทนคนคนหนึ่งก็แล้วกันนะคะแล้วเขียนเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วเกิดเหตุการณ์เหมือนกันคอมดับไฟตกอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะ ครูยกมือไหว้อธิษฐานจิตขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในเล่มนะ แล้วก็ขอให้ท่านอำนวยอวยชัยให้ครู และจากนั้นมาก็ทำแบบสะดวกดีทุกอย่างเลย จนกระทั่งหนังสือเล่มนี้ เข้าสู่กระบวนการจัดหน้า พอเข้าสู่กระบวนการจัดหน้าเกิดเหตุการณ์อย่างเดิมอีกคนจัดหน้าจัดหน้าไม่ได้ สารพัดเดี๋ยวคอมดับเดี๋ยวอะไรทั้งที่มันไม่มีสาเหตุอะไรเลยอะ แล้วครูก็บอกคนจัดหน้าว่าให้ไหนลองยกมือไหว้ท่านดิขอท่าน คนจัดหน้านะยกมือไหว้นะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเล่มเนี่ยขอให้อำนวยอวยชัยให้เราทำได้สำเร็จดีนะอธิษฐานจิตบอกไปเลยว่าลูกทำงานเนี่ยลูกก็ทำแบบว่า อะไรนะเพื่อจะเผยแพร่ให้คนเนี่ยได้รู้จากวัดได้เข้าถึงพระ สิ่งปูชนียสถานปูชนียวัตถุที่สำคัญของไทยเนี่ยเพื่อให้ชนรุ่นหลังได้รู้จักต่อไปเนี่ยนะ คุณทันใดนั้นทำงานได้สะดวกราบรื่นไม่มีอะไรติดขัดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์เดิมอีกครูก็ทำอีกค่ะ ยกมือไหว้ ขอท่าน ให้ท่านขออนุญาตท่านก่อนนะแล้วก็ขอให้ท่านอำนวยอวยชัยให้เราทำได้โดยสะดวกดีแล้วเรื่องทุกอย่างค่ะก็ดำเนินไปได้โดยสะดวกง่ายดายเลยค่ะดังนั้นนะสำหรับเรื่องนี้ที่ครูเล่าให้คุณฟังนะมันแปลกตรงไหนคะครูเนี่ย คือเอาอย่างนี้แล้วกัน เนื่องจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับครูมา2ครั้งครั้งแรกคือสมัยที่ครูเขียนแทน คนคนหนึ่งครั้งที่2คือตอนที่ครูเป็น content writer เขียนให้กับเว็บไซต์เว็บหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยนะคะถ้าคุณจะต้องเขียนเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณจะต้องเขียนเกี่ยวกับ สิ่งลี้ลับ ขอสักก่อน ถ้ามันติดขัดอะทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ติดขัดยกมือไหว้ขอท่านเลยค่ะครูว่ามันจะช่วยให้เราอะ ทำงานได้โดยราบรื่นแล้วก็สะดวกดีมากขึ้นนั่นเองนะ บอกแล้วนะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย